สวัสดีครับ เจอกัน ช่วงวันหยุดนะครับ วันนี้มี ปืนศูนย์ครับ ปืนศูนย์ ทรงลูกซองนะครับ ลูกซอง มินินะครับ ตัวนี้ช่วงชักจะอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับ รางยาวนี่ รางรางนี้ยาวอยู่เมตร เมตรยี่สิบนะครับความยาวรวม เมตรห้าสิบ ปีกปีกห้าสิบห้านะครับ ปีกห้าสิบห้า ตัวนี้จะเป็น ไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ สำหรับช่วงช่วง ไกนี่ ตัวนี้จะเป็น ไกแบบ safe บนนะครับ safe บน safe บนนี่ทำ สับล่างนะครับ สับล่าง แต่ก็ ยิงแบบปืนศูนย์ได้นะครับ ยิงกับรางศูนย์ได้ นี่ผมทำไปหลายตัวแล้วไอ safe บนสับล่างไกไกแบบ safe บนสับล่าง ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เห็นบอกลูกค้า ใช้งานได้ดีไอไอตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นตัว ตัวที่สองแล้ว ใช้งานได้ปกตินะครับ ยิงดี ตัวนี้ไม่ยาวมากนะครับเล็กๆ เป็นแบบลูกซองมินิครับทรงลูกซองแบบมินิ ไปไหนมาไหนง่ายครับ เล็กกระทัดรัดดีตัวนี้ ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับ ทีแรกก็ลูกค้าบอกว่าจะเอาห้าสิบผมก็เลย เอา เพิ่มอีกห้าห้าแล้วกันถ้าห้าสิบนี่ก็อาจจะ ยิงได้ เบา อาจจะยิงได้ไม่ไกลครับไอตัวนี้ช่วงช่วงชักนี่ ห้าสิบห้านี่ก็ ยิงได้ครับยิงได้ สิบเมตรสิบห้าเมตรนี่ยิงได้สบายครับ ปีกห้าสิบห้า ทิ้งไปก็อยู่ที่ สี่สิบห้าเซน อ่าเนี่ยครับ มีประกบ ข้างประกบล่างให้เรียบร้อย นะครับ กระบอก ลอกกระบอกสายพี่ที่ผมทำแบบโค้งๆไว้ไว้เกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับเวลา เวลาห้อยสามารถเกี่ยวกับกิ่งไม้ได้ ผมจะออกแบบไอ้กระบอกลอกไอ้ ออโต้ล็อกออโต้ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับโค้งๆหน่อย ไว้ เอาไว้ห้อยกิ่งไม้ สามารถห้อยกิ่งไม้ได้ อ่าครับ จับ รู้สึกกระทัดรัดดีครับไอตัวนี้จับถนัดมือดี เล็กกระทัดรัดดี พานท้ายนี่ ลูกค้าเป็นคน สั่งมาให้นะครับสั่งมาให้แล้วผมมาติดตั้งชุดบนให้ ก็เล็กกระทัดรัดดีครับพานท้ายตัวนี้ ก็สนใจก็สั่งได้ครับพานท้ายนี่ ล็อกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> พานท้ายของผมนี่ มามีหลายแบบครับ ของใครมาก็ เอออาจจะล็อกแบบไว้อาจจะ ปรับแต่งอีกนิดหน่อยไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนสักทีเดียว ทรงนี้ก็สวยไปแบบนึงครับ อ่าครับ สำหรับอีก ตัวนี้จะเป็น รางรางดิบนะครับราง รางตียุงนะครับรางตัวนี้รางตียุงฝังทองเหลือง ยังไม่ยังได้ยังไม่ได้เคลือบครับสีสันอาจจะยังไม่ขึ้นยังไม่จัดนะครับ รางงานดิบ ไม้ตียุงนะครับไม้ตียุง ฝังทองเหลือง จะส่งให้พวกนี้ครับ มีชุดบนอีกชุดนี้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้เอามาลง สนใจนะครับ ปืนศูนย์แบบมินิ สนใจก็ สั่งสั่งทำได้ครับสั่งทำได้นี่ช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าตัวนี้ ห้าสิบห้าก็กำลังดีนะครับผมว่านี่กระทัดรัดดี อ่าครับครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ